สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม ก่อนนอน หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมครับ มีพี่น้องอสมหลายท่านคอมเมนต์มาถามว่า อ้าวไหนว่าสมาคม บอกจะให้เงินสงเคราะห์ หักสมาชิกไปช่วยทายาทนี่ จะให้เงินสงเคราะห์ทายาทได้ ห้าแสนพอดีไง แต่ทำไมรอบเมษายน หกหก นี่ทายาทจึงได้เงินสงเคราะห์เกิน ห้าแสน มีคำถามมาแบบนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก เดือนนี้นะครับ เอ่อ เดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่มีทายาทสมาชิก ส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์จำนวนมากครับสมาชิกเสียชีวิตถึง แปดร้อยเก้าสิบสอง รายก็ทำให้ เดือนนี้หักมากครับ พอหักมากนี่ก็พี่น้องอสมก็บ่นว่า เดือนนี้หักเยอะ หักเยอะมากหลายคนบอกจะลาออกจากสมาชิกฌกสอสมก็บอกท่านผู้ชมทางบ้านอย่างนี้นะครับที่เป็นอสมอสสทั่วประเทศ ก็อย่าไปลาออกนะครับเพราะว่าการที่เราเป็นสมาชิกฌกสอสมนี่ มันหมายถึงความมีศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดวันหน้าเราเป็นอะไรไป แล้วทายาทเขาได้รับความลำบากนั้นอันนั้นเราจะไม่มีศักดิ์ศรี เขาเรียกว่าเกิดและตายอย่างมีศักดิ์ศรีต้องอสมไทยของเราครับ ถ้าตายแล้วมีศักดิ์ศรีก็คือทายาทเขามีเงินมีการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ด้วยเงินสงเคราะห์ที่เราทำฌาปนกิจไว้นี่ก็จะเป็นการดีส่งผลดีแก่ลูกแก่หลานแก่ทายาทต่อไปนะครับก็ไม่แนะนำให้ลาออกก็อดทนรออีกสักหน่อยเดี๋ยวค่าบริการก็จะขึ้นเป็น สองพัน แล้วละครับ ก็ธรรมดาครับถ้ามีการเสียชีวิตมากก็ย่อมจะหักมากเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทีนี้ตอบคำถามเลยจะได้ไม่ยาว ก็คือทำไม ทำไมต้องให้ทายาทเกิน ห้าแสนล่ะพอการให้ทายาทได้เกิน ห้าแสนเนี่ยก็ทำให้ส่งผลทำให้หักเยอะเหมือนกันนะ สมาชิกก็ ถามมาว่าอย่างนี้ ก็คำตอบครับคำตอบก็คือ เนื่องจากว่ามันหักได้ไม่ครบแต่ละงวดนะ แต่ละงวดที่มีการหักเนี่ยจะมีการหักได้ไม่ครบคือถ้ามันสามารถหักได้ทุกรายเลยนี่สมมติว่ามีสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่กี่รายนี่ พอถึงวันหักเนี่ยหักได้ครบทุกรายเลยนี่ อันนั้นสมาคมเขาจะสามารถทำได้ ห้าแสนพอดีก็ได้เพราะหักได้ แล้วก็จะหักจำนวนสตางค์ก็จะน้อยลงเพราะว่าคำนวณมาให้ให้ตรงกับ ห้าแสนเลย ถ้าหักได้ครบทุกรายนะ หักได้ครบทุกรายปั๊บก็โอนให้กับทายาทครบทุกรายก็ ห้าแสนพอดี ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะทำได้อยู่นะครับแต่ว่าด้วยที่ผ่านมายังไม่มีเคยยังไม่ยังไม่เคยมีเดือนไหนที่สมาชิกไม่ค้างจ่ายครับ คือหักไม่ได้ แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยไม่ใช่หักไม่ได้น้อยๆนะหักไม่ได้หลายหมื่นรายนะหกเจ็ดหมื่นรายโน่นนะ ยกตัวอย่าง รอบที่แล้วเนี่ยก็หักไม่ได้อยู่เจ็ดหมื่นกว่าราย ดังนั้นสมาคมเขาจึงต้อง ทำให้ทายาทได้เกิน ห้าแสนไปก่อนเล็กๆคือเกิน ห้าแสนไปไม่มากเท่าไหร่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นี่แหละเพื่อ คนที่หักไม่ได้ เพื่อให้ สมาคมเขาอยากให้โอนครั้งแรกเนี่ยให้มันได้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ส่วนที่เหลือก็ตามหักสมาชิกที่ยังหักไม่ได้แล้วโอนเพิ่มเติมทีหลัง คือสมาคมมีความตั้งใจอยากจะให้โอนครั้งที่หนึ่งเนี่ย ให้ทายาทให้ได้ ห้าแสน เขาเลยทำเกิน ห้าแสน เอาไว้นะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมี มีหักไม่ได้หลายหมื่นแต่ละงวดไปดูข้อมูลย้อนหลังก็ได้ครับ เอางวดนี้ครับ งวดนี้นี่ สมาคมเขาหัก สี่สิบเอ็ด สตางค์จากสมาชิก หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ รายนี่ถ้าหักได้ทุกรายจะได้ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน เก้าร้อยเก้าสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์นะครับ ความตั้งใจของสมาคมเขาอยากจะโอนภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ เมษายนนี่ให้ได้ ห้าแสน ก่อน ห้าแสน อย่างต่ำส่วนที่เหลือเผื่อคนหักไม่ได้นะครับซึ่งคนหักไม่ได้มีจริงๆมีเยอะด้วยนะครับนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมต้อง ให้ทายาทได้เกิน ห้าแสน ก็เพราะอยากจะให้โอนครั้งแรกให้ได้ ห้าแสน ส่วนที่เหลือตามหักแล้วโอนเพิ่มเติม มาดูการหักย้อนหลังนะครับ เดือนที่แล้วนี่มี ค้างกี่รายไปดูเดือนที่แล้ว มาดูเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วคือรอบมีนานะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ซึ่งวันที่ สิบสอง เมษายนก็จะมีการหักย้อนหลังเอาเฉพาะปีหกหกให้ดู ปีหกหกนี่ จนถึงปัจจุบันนี่จนถึงงวด สิบสอง เมษายนนี่เดือนมกราคมนี่ยังมีคนหักไม่ได้อยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ รายนะ แต่ตอน แต่ตอนนั้นค้างค้างมากกว่านี้แล้วมาหักได้ทีหลังและ สิบสอง เมษายนนี่ยังยังจะหัก เดือนมกราอีก หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็คนที่ค้างกุมภายังหักไม่ได้อีก สามร้อย ยี่สิบสอง บาทเนี่ยยังมีอีก สามหมื่น นะครับ แล้วก็เดือนมีนาเดือนที่แล้วนี่ หัก สามร้อยยี่สิบสี่ บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ เดือนมีนาเดือนที่แล้วนี่มีคนค้างจ่ายถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน สามร้อยหกสิบเก้า คนเห็นไหมครับมีคนค้างจ่ายเยอะมาก พอมีคนค้างจ่ายเยอะมากนี่ก็ทำให้ ถ้าไปทำห้าแสนพอดีนี่รอบมีนาทายาทจะไม่ได้ถึง ห้าแสน เพราะว่ามีคนค้างจ่ายเยอะนะครับ เราก็มาจับตามองว่ารอบวันที่ สิบสอง เมษายนนี่ จะค้างจ่ายถึงกี่หมื่นราย รอบที่แล้ว เจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ารายนะครับ ทีนี้ ถ้ามีคนค้างจ่ายถึง ห้าหก หมื่นรายเป็นไงฮะ ที่ตั้งไว้ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน ราย ห้าแสนสี่หมื่นหกพันเก้า ร้อยเก้าสิบสาม บาทเนี่ย มันก็ไม่ถึงนี้ นะครับ มันก็อาจจะได้ ห้าแสน ต้นๆแล้ว แล้วไม่ถึงซึ่ง มันก็ตรงกับความต้องการของสมาคมคืออยากจะโอนให้ทายาทให้ได้ครั้งที่หนึ่งอย่างน้อย ห้าแสน ครั้งที่เหลือใครค้างก็ตามจ่ายตามหัก ตามหักแล้วครบ ตามหักให้ได้ก่อนแล้วภายในไม่เกินเก้าสิบวันก็จะโอนอีกครั้งที่สองทำนองนี้นะครับ ประเด็นทำไม ทายาทจึงได้เกินห้าแสน ก็เป็นอย่างที่เล่ามานี่แหละครับก็หวังว่าพี่น้อง สมาชิกทั้งหลายจะเข้าใจเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านครับรออีกไม่นานก็จะได้ค่าบริการ สองพัน ก็จะพอหักครับ สวัสดีครับ